รักต้นไม้
ครับ
ตีค่าไม่ได้
ไม่ใช่
เอ้ย
อ๋อ
รักต้นไม้ตีค่าไม่ได้เท่าไหร่ก็จ่ายได้ไม่ว่าคุณจะ
ครับ
เออ
มีเงินหรือไม่มี
อ๋อผม
ครับ
เออ
นึกว่าคุณเล่นมุกเมื่อกี้นี่อ๋อชอบคือความพอใจ
ใช่ความพอใจว่ามันสวยขนาดไหนนี่ผมจะวาดรูปไปดู
อยากได้เสื้อคอรสอซื้อได้ที่ไหนครับ
อ่า
ไอจีไง
ไอจีนะครับ
ไอจีไอจีคอรสอ
ไอจี
ไอจีชื่ออะไรครับอ่ะ
ครับ
สามารถทักเข้ามาได้ที่
ไอจี
ไอจี
ของคอรสอนน่ะ
ของคอรสอน
คอรสอ
จบครับไปต่อ
นะครับ
ไปต่อมา
ครับ
ความรักความรัก
ความรักต้นไม้
ครับ
ครับ
นี่ฮะต้นไม้เห็นสีแดงๆอย่างนี้
ครับ
ครับ
ไม่ใช่ธรรมชาตินะฮะ
ครับผม
ไม่ธรรมชาตินะ
ฮะ ฮะ
จริง ไม้แดงๆเนี่ยไม่ธรรมชาติ
หมายถึงเอาสีมาทาเหรอ
ไม่ใช่
<laughs>
เฮ้ย
อ๋อ
หมึกแม่งหมดไปอย่างนี้เลยนะ
เสียหลักเลยเสียหลักเลย
เออ
แล้วไง
ถามใส่มา
แต่อย่างนี้
เออ
ความรัก เขาเห็นซื้อกันเท่าไหร่ต้นละ10เท่าไหร่นะ 10
10 ล้าน
เออ10 ล้าน
ครับ
พวกเนี้ย
เออ
เขาไม่ได้ปัน
ครับ ไม่ได้ปั่น
เออ
ใช่เขารักกัน
แต่มันเป็นความรักที่เกิดจากที่คุณเลี้ยงดูแลต้นไม้มาทำให้ต้นไม้โตใช่ไหมครับ
ใช่รู้ไหมทำไมถึงแพงไม่ใช่ต้นไม้นะฮะ
เออ เออ
เครื่องปลูก
ฮะ
เครื่องปลูกแพง
ทำไมล่ะครับ
เข้ามาจากดวงดาวไงฮะ
นุ
นายโอ้โหผมก็อุตส่าห์ตั้งใจฟังอ่ะคุณหลอกเขาเราสอนว่าอย่างเงี้ยอ่ะต่อต่อต่อ
ล้อเล่นล้อเล่น
เออ
ปกติผมเข้าสาระนิดนึง
เขาสาระเหรอ
เลยเข้าสาระแล้ว ไอ้พวกเนี้ยราคามันไม่ได้ตั้งแต่แบบ10-20 ปีก่อนราคามันไม่เหมือนกันนะ
เออ
สมมุติผมซื้อกล้วยด่างมา เมื่อ5 ปีแล้วราคามันอาจจะไม่ถึง10 ล้านก็ได้
เออ
อาจจะเป็นสัก10,000 20,000อย่างนี้
เออ
เออ ถ้าคนเขาแบบเหมือนอะไรนะคลิปไอ้บิตคอยอะไรของคุณอะ
เออเออเออ
อ่าครับครับ
เออซื้อ
เฮ้ยเรากำลังพูดถึงจ้วนดันนะจ้วยดันนะไม่ใช่กล้วยด่างนะ
ใช่ อ่าฮะ
จ้วนดัน
จนดัน
เออเชิญ
อ่า
จนดันจะเป็นอย่างนี้
เออ
เออ
อ่าครับ
จะเป็นหยุด4 นิ้ว
เออ
ครับ
ใช่
แล้วไงอีก
ครับ
อ่า
คุณบอกว่าเวลามันทำให้มูลค่าเปลี่ยน
ไงตอน ใช่ครับแล้วก็ความนิยมด้วยมูลค่าถึงเปลี่ยน
อ่า
ก็คือการยอมรับร่วมกันนั่นเองว่าต้องการสูงเหมือน
ครับ
ใช่ความต้องการสุดใช่
ทอนเหมือนทอนเหมือนเงิน
แต่มันก็จะมีของแต่ละประเทศนะครับว่าประเทศไหนชอบต้นไม้แบบไหนบ้างอะไร
ก็จริงนะสมมุติคุณไปอยู่ฟิลิปปินส์ราคาไม่ถึงอย่างนี้หรอก
อ๋อ เออ
แล้วคุณจะใช้อะไรเนี่ยครับในกำหนดว่า
คุณต้องเจาะกลุ่มลูกค้าในการซื้อการ
ใช่
ไอเย็นดิพี่ทีละคนพี่เวลา
ขาย
เออ
เล่นน่ะ
อะไรนะครับคุณจะดูได้ไงครับว่าอะไรมันจะทำให้ตัวกล้วยเนี่ยครับ
เออ
กล้วยของคุณเนี่ยครับราคาขึ้นหรือราคาลง
เออ เออกล้วยดันกล้วยดันเนี่ย
คุณต้องดูตลาดครับว่ามันจะมี
เออ
สักวันหนึ่งว่ามันจะขึ้นหรือเปล่า
ก็คือศึกษาข้อมูลเหมือนที่เขาเทรดกับ
เหมือนการเทรดนะฮะ
ใช่ เหมือนคุณไปหยิบเอาสมมุติว่า
เออ
สมมติผมไปเล่น
ง่ายๆเลยคุณต้องมีเพจต้นไม้มี YouTube ต้นไม้มีอะไรก็ตามที่แวดล้อมด้วยต้นไม้เออ
ใช่ เออ สมมุติ <laughs> มึงถามมึง
<laughs> อ่ะแล้วผมอยากรู้ว่าถ้าคุณสมมุติคุณมีต้นไม้ต้นหนึ่งนะครับ
น่ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
อะไรมา
เขาบอกว่าไอ้ที่คุณคุยเรื่องต้นไม้ที่ทำเป็นอาชีพหรือว่าเป็นรายได้ตรงเนี้ย
ครับ
เพื่ออะไร
เพื่อเงินครับ
ไม่หมายถึงว่าที่เขากำลังบอกว่าเนี่ยคุณเขียนกะโหลกกะลามากเลยอ่ะ คือหมายถึงว่าคุณไม่ได้จริงหรอกคุณปลอมอ่ะคุณคิดยังไง
ผมคิดว่าผมปลอมครับ
เชิญต่อ
มา สมมติคุณต้องมีหัวก้าวไกลมองอนาคตออก
เออ
สมมติคุณไปเห็นพริก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ก็เนี่ยเทรดอ่ะ
เป็นการเทรด
ใช่
นี่มันเทรดนะเนี่ย
เทรดแบบมีรูปธรรมไม่ได้อยู่ในออนไลน์
เป็นสามารถจับต้องได้
เฮ้ยผมนึกว่าคุณจะกะโหลกกะลา ผมคุณเอ
เขากระโหลกคนนะเนี่ย
อกะโหลกคนอ่ะจะต่อ
เออ เออ สมมุติคุณไปเห็นต้น มะนาว
เออ
มะนาว เห็นเป็นสีดำๆไม่รู้ว่าเป็นโรคหรืออะไรคุณเก็บไว้ก่อนแต่มันไม่ตายถ้ามันตายนั่นแหละโรค
เออ เออ
แล้วอีก10 ปีต่อมานี่แหละกล้วยดำไม่ใช่
มันจะ
มะนาว
เปลี่ยนแปลงพันธุกรรม
ใช่
หมายถึงว่าคุณกำลังจะบอกว่าช่วยดันเนี่ยมันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงสปีชีส์อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับเปลี่ยนแปลงสปีชีส์
หมายถึงเป็นร่นเหรอ
ไม่ใช่โรคมันเป็น
ไม่ใช่โรคมันเปลี่ยนเป็นสายพันธุ์ใหม่ที่มีราคาดีกว่าเดิมและของมันหายากครับ
เอ้
เออ
ยสายคริปโตอ่ะรู้ด้วยอ่ะต่อ
เออ รู้ทุกคนเลยคนทุกคนแม่งเจ๋ง
นี่อายุเท่าไหร่อ่ะเนี่ยคุณเพิ่งเท่าไหร่คุณต้องไปเรียนที่ไหนกันวะเนี่ย
เขาบอกว่าขอเสียงการชี้หน่อยเขาจะไปทำมีมฮะ
เออ โอเคมา
ใจเย็นๆคุณต้องนับหนึ่งให้เขาพร้อมแคปก่อนดิเดี๋ยวทำมาแล้วมันเหนื่อย
เฮีย ข้างบ้าน
พร้อมยังครับพร้อมยังครับ
เออ
พร้อมแล้วกดหนึ่งมา
พร้อมแล้วกดหนึ่งครับ
พร้อมแล้วกดหนึ่งมา
พร้อมแล้วกดหนึ่งเลยครับกดหนึ่งครับทุกคนครับ
18ไม่ใช่หนึ่ง
กดหนึ่งครับกด
กดหนึ่งไม่ใช่เรา
ครั้งที่แล้วคุณก็ไป
เฮ้ย 18 กด 18
ไหน 18 หนึ่งโอเคหนึ่ง
มาพร้อม
3
3 2 1
2
จบ
อ่ะไป
ต่อ
มาต่อ
ต่อ
รูปธรรมรูปธรรม
รูปธรรมคือสิ่งที่จับต้องได้
ครับ
จับต้องได้
เปลี่ยนที่อีกแล้ว
จับต้องได้บิตคอยจับต้องได้ไหม
บิตคอย
ผมว่าเขาไวนะเขาเปลี่ยนที่อ่ะคิดดูดิ
ครับ
อะไรวะ
ต่อ
บิตคอยจับต้องได้ไหมบิตคอยจับต้องไม่ได้
ใช่
เฮ้ย
ครับ
อะไรอีก
กูพูดเรื่องบิตคอยน์ไม่ใช่เหรอ
ไม่ก็เขาถามไง
ไม่เขายกตัวอย่างเขายก
ทำไมมีเยอะจังวะ
เขายกตัวอย่างไง
ตัวอย่างเขายกตัวอย่าง
เออ บิตคอยเป็นรูปธรรมจับต้องได้ไหม
ไม่
ไม่ได้
ไม่ได้
ได้
กล้วยจับได้ไหม
ไม่ได้ ก็จับได้
ไม่เดี๋ยวผมงงเขาบิตคอยเขาซื้อคอมมาเขาซื้อป้ายเขาซื้อการ์ดจอมามันจับไม่ได้ยังไงหมายถึงผลกำไรเงี้ยเหรอ
ใช่
ไม่ใช่สมมุติเป็นรูปธรรมสมมติบิตคอยก้อนบิตคอยมีไหม
ไม่ใช่ครับ
ไม่มี
ใช่มีก้อนกล้วยไหม
ใช่
ไม่มี
ต้นกล้วยมีไหม
ไม่มี
คือเขากำลังจะอธิบายว่าอย่างนี้ฮะ
เอางง
เฮ้ยคุณไม่คนแก๊งนี้ไม่เจ๋งว่ะรูปนามเลยอ่ะต่อ
งงไงน่ะ
เราตอนแรกเราอุ่นเครื่องนะ
ชื่อแก๊งอะไรนะ
เตียน
เตรียนครับ
เรียน
เตรียน
เตียน
เรียน
นะครับเตรียน
แปลว่าอะไร
3 บวก 1
สามครับ
3รวมเป็น
ใช่
ใช่
1โอเคต่อ
เอ้ย
จับ
ใช่ต้นกล้วยจับได้แต่บิตคอย
เฮ้ยคุณต้องมีโลโก้ทีมว่ะ
โลโก้ทีมคือ
ไม่ใช่ท่าทางที่คุณทำแบบเมื่อกี้เนี่ยอันนั้นมันโลโก้คอร์สอน
อ๋อ แป๊บนึงไม่เราต้องอ่ะ
คุณชี้นิ้วคุณชี้นิ้วไม่คุณ
เรียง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 
ต้องชี้นิ้วคุณต้องชี้นิ้วไปฝั่งนู้นแล้วผมทำเป็นวงกลม
เออนั่นแหละ
แล้วผมอ่ะไม่เกี่ยว
ยืนอยู่ข้างหลัง
ไม่
ไอ้ผมเป็นคอร์สอนนะผมเจ็บ
ไม่ คอได้ x คอรสอไง x คอรสอ
อ่ะ
คุณต้องทำท่าคอรสอแล้วผมทำ
อ๋อโอเคอ่ะ
x เป็นการคอลแลบแล้วคุณ
คุณไม่หันหน้าไปหากล้องเหรอ นี่คือท่าของทีมคุณใช่ไหม
ไม่ก็เอ็กกับคุณไง
ไม่เอาของคุณก่อนดิขอของคุณก่อนดิอ่ะ
อ่ะคุณต้องชี้คุณชี้แล้วผม
ไม่เอามันไปก๊อปครส
ได้งั้นเราไม่ก๊อป
งั้นเรียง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 แถวแถวเรียงหนึ่ง
เราคิดสดตรงนี้เลย มา
เราเอาแขนเกี่ยวกันอย่างเงี้ย
ทีม
โหอะไรวะมัน
เราเอาแขนเกี่ยวกัน แล้วมึงก็ทำมือเป็นรูปหัวใจ
君の
เออ
เอออย่างเงี้ย
นั่นแหละไอ้เหี้ย
虜になったしまバキストラゴラジマリリズルドルモント
เอออย่างนั้นแหละไอ้เหี้ย ความฝันสูงสุดเราคืออะไร
ความสุดเราก็คือ
ไปหาโน้ตพี่อุดม
ใช่ครับ
โอเค
เออ
ไปหาโน้ตพี่อุดม
ต่อ
ร้อง
โน้ตพี่อุดม
ผมเคยเจอมาแล้ว
ครับ
มาต่อเรื่อง
ไม่ใช่รูปธรรมผมบอกว่าที่ทั้งเทรดและก็ทั้งคริปโตไม่ใช่รูปธรรม
ใช่มันจับต้องไม่ได้แต่
เออ
ครับ
มันอยู่ในอินเทอร์เน็ต
เออ
แต่นี้มันไม่ได้อยู่ในอินเทอร์เน็ต
ง่ายๆถ้าไฟฟ้าดับเน็ตไม่มีปุ๊บเล่นไม่ได้เลยติดต่อไม่ได้เลยแต่ตัวนี้อยู่ได้เป็นอยู่คือได้เชิญครับ
ใช่เล่นไม่ได้ ใช่ อยู่ได้ ได้ตลอดยกเว้นถ้ามันตาย
เออ เออ
ยังไม่ต้องไป
ถ้าคุณเลี้ยงไม่ดีก็ตายก็เน่าเหม็นอีก
เออ โอเคอ่ะต่อครับเป็นยังไงต่อ
มันก็เป็นความรัก
มาต่อ
ไอสัตว์แปลงลบกระดานก็มีวะ
ใหญ่สัตว์นี่กูใหญ่สัตว์
เอ้ยอย่า
ใหญ่สัตว์ทำไมสัตว์ประหลาดดิ
เออ
ขอโทษครับ
เออ
ถ้าสมมุติอ่ะ อันพูดไปแล้วอีกเรื่องหนึ่ง
เออ
เรื่องพวกกระแสไม้ด่างที่ไม่ใช่กระแส
ครับ
นอกกระแสไม่ได้เป็นวัตถุนิยมอะไรเลย
ใช่ไม้ ใช่ไม่ใช่วัตถุนิยมเนี่ยนี่คือวัตถุนิยมหนึ่งอย่างแหละ
เออ ครับครับ
สมมุติว่าคุณไปเจอต้นพริกด่างอ่ะมีสีสดใส
เดี๋ยวนะขอติดใจประเด็นนี้ว่าคำว่าวัตถุนิยมเนี่ยตกลงมันผิดหรือมันถูก
วัตถุนิยม
วัตถุนิยมคือสิ่งที่จับต้องได้
อยู่ที่คนมองครับ
จีเค พระเจ้า
ยอ
ชีสอีกแล้วอ่ะ
ยอ
แบบชีส
ยอ ยอ
คืออะไรบอกหน่อย
มันคือเลือดเย็นครับอันนี้คือเลือดนะครับ
เออ
เลือดเย็นแล้วก็ชีสให้เขาดูเลือดของเราว่าเป็นเลือดเย็นนะ
หมายถึงยังไงไม่เข้าใจความหมายมันคือ
ฉีดยาไอเข้า
ให้ทุกคน
มันจะชี้ตรงนี้หรือชี้ตรงนี้ครับ
ฉีดยา
แล้วมันจะแปลว่าอะไรวะ
ฉีดยาเข้าเส้นเลือด
เนี่ย มันความหมายมันน่ะ
เท่
มันคือเรามีความไฮป์
เราจิตวิญญาณงี้ป่ะ
ใช่เขา
ใช่
อ๋อ
ฉีดเข้าจิตวิญญาณ
โอเคเชิญ
วัยรุ่นอเมริกา
เดี๋ยวไม่จบว่ะเอาให้จบดิ
วัยรุ่น เออแปลงลบอยู่ไหนวะเอามา
เออ
ครับ
มา ต่อเรื่องไอ้พริก
เนี่ยเห็นไหมเขาก็นึกว่าจะได้สาระซึ่งตรงๆที่เราบอกเนี่ยแม่ง3อย่างแล้วนะเนี่ยเลย
เออสาระเขาไม่ฟังเขาไม่รู้เรื่องไง
เออ
คุณไม่ฟังอะครับคุณไม่เข้าใจ
สิ่งที่เราให้ทุกคนฟังเนี่ยมัน
ป่ะ
คือการประกอบตัดการตัดสินใจนะครับ
ใช่ครับเพราะสามอย่างของเราเนี่ยโยงเป็นหนึ่งได้หมด
เออ เออ
เพราะของเรามันคุยเกี่ยวกับค่าเงินธุรกิจ
เพราะมันเกี่ยวกับอะไรนะฮะใช่ฮะสามอย่าง
การตลาดเศรษฐกิจโลกครับ
ใช่ฮะสิ่งที่เราอธิบายคือความอะไรฮะ
ความรู้
ความรู้และ
ความรั่ว
ความชอบ
เอ้
ความชอบ
ย
ผมเหนื่อย
ครับ
ผมอยากรู้ว่าเขาจะไปยังไงต่อ
อันนี้มาผมจะเล่าเรื่องอนาโตมีต้นไม้
กลับเป็นตายแน่วันนี้
อนาโตมีครับ
คุณสามารถแยก ให้เป็นต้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 นหรือขยายจำนวนได้ถ้าคุณเก่งพอ
ครับ
อ๋อ double มัน double ไปเรื่อยๆ
ใช่ double มันไปเรื่อยแต่
เออ
คุณเคยเห็นไหมต้นไม้ซื้อมาไม่ด่างแม่งเสือกไป แจ้งตำรวจ
ครับ
เนี่ยเขาไม่รู้ไง
ว่า
ว่ามันไม่ด่าง แต่เจ้าของสวนเขาบอกว่ามันจะด่าง
เออผมว่าของผมหนักแล้วนะ
คุณช่วยอธิบายหน่อย
เออ
อธิบายมา
ครับ
อธิบายมา
โอเค
แปลหน่อย
ผมใส่อีกรอบหนึ่ง
ให้นายแหละอธิบายนายอธิบายอะไร
โอเค สมมุติว่ามันมี
โอ้โหพี่ผมได้จากต้นพี่มาไม่เห็นมันด่างเลยอ่ะมั่วนี่หว่า
เออเนี่ยแหละแบบนี้
เฮ้ย อะไรเว้ยต้องเท่าไหร่อ่ะพี่บ้าปะเนี่ยแล้วไงต่อนายจะแก้